เอา
มันเขียนเป็นสีแดงมันเหลือจานเห็นไหม
มาตรการครับอาจารย์
นมัสการครับอาจารย์เห็นอย่างน้อย
โอ้สีเคลือบซื้อตัวน่ะ
ฮะ
เนี่ย
ฮะ
โอ้ยสุดพ่อเสียเป็นเลือดเขาออก
มาหางวดมังหันบ่เห็น ถือว่าละสามศูนย์นั่นน่ะ
บอกทั้งสองเลยสิ
ฮะ
บอกทั้งสองเลยสิ
บอกแต่สองก็ซื้อ
บอกแค่สองนี่คือแม่ทะเบียนรถอาจารย์
สองก็ซื้อกับสองเจ็ดเดี๋ยว
จะมันขึ้นกันตั้งพ่อแหละ
ทะเบียนรถอาจารย์
<laughs> เอ้า
อยู่ไหนจะบอกอยู่นี่ว่าศูนย์มีศูนย์นี่กับเทียนเนาะ
อะไรครับ
ทหารบ่นี่
ทหารบ้าน
ทหารบ้านโอ้ยมาจากทางไหนทหารบ้านนี่แม่ โอ้สิฉีดนังนกกุ
แต่คนว่าเป็นสีแดงครับเห็นเป็นแดงแดง
เดี๋ยว
โอ
ป้าน้
ยอันตัวเลียดคือบ่เลียด
เคลือบเงาเคลือบเงา
นี่มันก็เล็ดที่แหม่เล็ดเล็ดกับแดงนี่แหละ
เลียดฟอกตัวนั้นน่ะ
ฮะ
เด็ก
หมาแดงนั่นน่ะ
มัว
เมียตัวเลียดกับแดงนะฟอกหมาป่าหมาป่าแดงนั่นน่ะ
อืม เนี่ย
ที่บอก
เอาแล้วว่ามันถือปากกา
สีสเปร
อืม
กับปากกาในร้านน่ะ
ย์เล็ด
ใช่
ปากกาวัดไฟ
โอ้ปากกาจุดไฟ
ปากกาวัดไฟ ครับ
อะคีริก
เป็นไงน้องมาสิมาเนี่ยครับอาจารย์ มาหา งวดก่อนมาพ้อกัน
หมดต้องหันบอก
โอ้ยบ่ถือคดีด่าข้อเลย
เอา
บดาดอก
เพิ่นมาด่าดอก
มันออกยังไงสามตัวไหม
สามตัวแปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสองครับกับ
อืม
แปดเจ็ดสองกับ
กับศูนย์สามเนาะ
กับสามศูนย์
กับสามศูนย์ครับสามศูนย์สามศูนย์
สามศูนย์นะ
แปดเจ็ดสองกับสามศูนย์
ก็สิเฮ็ดง่ายเลยอาจารย์เอาเอาปากกาผมบ่เอา เอาปากกาผมบ่นี่
เอา เดี๋ยวเราเราคำนวณใส่นั่นเลย
บ่นี่เอาปากกาเนี่ยอาจารย์
เอาเดี๋ยวคำนวณให้เราเขียนเป็นตัวให้ก็ได้ดอก
อันทหาร
ครับ
เอาไฟเบอร์อันเอาอันขาวๆมาให้เราคำนวณให้เนี่ย
ไอ้นี่บ่ครับ
เออนั่นแหละ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น โอ้
บ่คำนวณแล้วให้เราเขียนตัวเลข เลยให้เราคำนวณถึงหนึ่งกัน
เขียนใส่เสาเอกเสาโทเลย
คำนวณใส่เสาเลย
เอานี่บ่ยัน
เออ นั่นแหละของแท้
เนี่ยเพิ่นบ่เอาเนาะ
ฮะ
เพิ่น
มันจะเมียนคอแล้ว
อันนี้กันบ่น่ะ
ตัวใดเนาะพี่น้องพี่น้องเอ้ย
อุ้ยเบิ่งทางนี้ได้เปียงบ่เนี่ย
เพราะมันสัก เพราะมันสักน้ำมันเว้ย
เขาก็สิว่าอีกเนาะ
บ่เขียนทั้งหลัง
บ่ อย่านั่งด้านหลัง
เนาะ
หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดแล้วก็ สี่แปดสี่เจ็ด
หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสี่แปดสี่เจ็ด หลังจากคำนวณใส่เสาอยู่บางหันเฮามาสิเห็นเราบ่ได้เขียนปากกาเนาะ
โอ้ยมันก็บ่เห็นแล้วอาจารย์เอ้ย
เอาหมึกซึมหมึกซึม
หมึกซึมตัวนี่เพราะเพราะเพราะปานสักน้ำมันแหม
มันซึม ต้องเอาไฟล้นเบิ่งมานี่
เออ
เดี๋ยวจะทีมสองเท่านั้นแหละ
ฮะ
ฮะ
จะทีมสองกันไว้นะ
แค่ทีมสอง
ยาถิ่มสอง
เอ้ยเพิ่นเราเขียนชื่ออะไรครับ
บ่เห็น
เอาเขียนเอาเองก็ได้ตัวเราบอกกันไหม
หืม
บ่มี
เอามา
เขียนให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ตัวตรงซื้องามบ่
โอ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อย ใช่ล่ะ
พอได้อยู่ติ
จำได้บ่ล่ะบ่หันน่ะ
บ่ฮู้เอาเอากระดาษมา
เขียนบ่หันไหม
ไปเอากระดาษมา
นี่ดิ
เออนั่นน่ะ
เออแผ่นนี้ก็ได้เขียนทางหลัง
บ่ไปเอาเจ้ารูปๆมาแล้วเขียน
เดี๋ยวทะเบียนรถเรางวดว่าหัน
บอกหันแล้วบอกสอง
หันเราบอกสองตัวเดียว
เสือน้ำน้ำทะเบียนรถอาจารย์เสือเนี่ย
ฮะ
น้ำทะเบียนรถอาจารย์ครับ
หน้าบ้าน เอาให้ที่ได้ดูกำลังจัดงานอยู่เลยเนี่ย
หืม
อ่ะ
เออ
โอ้เราถึง
มองที่ได้เลขดังเลข
อยู่เนาะ
มอง
หลายอ่ะ
เออ
เดี๋ยวที่เขาไปหาเราอยู่
เอาขึ้นกระดานรับเสนาทหารเลย
ขึ้นบอร์ดให้เลยนะครับบอร์ด
สาพากี่กากก็ได้ดอกว่าหูเรียงหัวเราทั้งพอดอก
ฮะ พระ
เดามาซื่อนะ
โอ
โอ้
้ เดาเดาถือซึ่งวันเลย มาหา
เดา
อาจารย์นั่นก็แล้วเสื้อแล้วเสื้ออาจารย์นั่นก็
เดามีสูตร
อาจารย์แพ้ครับ
ฮะ
อาจารย์แพ้
เดามีสูตรเนาะ
อาจารย์แพ้
ครับ
เราเดา
อาจารย์แพรนะครับผม
เดาแบบมีสูตร
อาจารย์แพ้
อาจารย์แพรเดี๋ยวแข่งกันเด้อโอ้ขึ้นกระดานเลยนี่
ขึ้นบอร์ดให้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ามาตามไปข่อยเนี่ย มัดยังนี่
มันจะตั้งทึ่งเลยครับ
มาแต่เทืองเด้อเออเจ้าถือไว้เจ้าจับไว้
เดี๋ยวที่นี่ที่
นี่จับนี่จับจับกระดิ่งไว้เอ
เออเนี่ยเอา
อ อ่าวันที่ หนึ่ง เจ็ด หก หก อาจารย์
โอ้ก็ได้ตัว
บ่
เต็มเต็มเลยครับ
เต็มเต็มเลย
แมน
อาจารย์
แพ้
แพร นี่
รอเรือ
ฮะ
เราเรียกผม
เราเลี้ยวพร้อมเด
แพร
อ๋ออาจารย์แพร นี่ครับ อาจารย์แพร ใช่ละ อาจารย์ครับ ผมจำไม่ได้
เฮ้ยเราอะ
ตัวไหนนะ
เศร้าๆมัวๆก็ได้ไปนะครับ
ผมผมจำไม่ได้เอ้ย
โอ้ยจะไปไปหูนะหูเพราะว่าบวชที่นั่นเนี่ย
คน
หนึ่ง
คนเก่งเนาะเอ้า
หนึ่งอหย่างก็เราว่าน่ะให้เราเขียนให้แน่
มีอะไร
เอาจับไปไปไหนจับไปเลยไปเนี่ย
ครับมี
ให้เราเขียนให้เขาจำไม่ได้หรอกเอ้ยนั่นน่ะ
เอา
เอา
บ้านนี้ก็แปด แปด
แปดเจ็ดสอง
สองครับ
อ่าสามศูนย์ อันนี้วิธีคำนวณเราวิธีคิดเรา
เก้า
ฉันนี้ให้อาจารย์มันบอก
อันนี้มันจะอยู่แก่ไหนวะ
อย่าถิ่มสองแล้วว่า
อ๋อ เก้า
เอา
เอา
เอาจังไดละบาท
จับคู่ไหมครับ อาจารย์
โอ้
จับคู่ไหมครับ
โอ้ยอันบอกถือว่าบ่เบื่อจังวะ
บอจับคู่ให้ผมแน่เมื่อกี้เนี่ย
กันนั้นกันนั้นเด้หนึ่งเก้านี่
อ๋อ นี่
กากบาทเลยครับ
หนึ่ง
เนี่ยเอาเขียนชัดๆไหม
นี่เก้า
เขียนน้ำห้อยเก้าแล้วน่ะ
อันนี้สอง อันนี้เจ็ด นี่เจ็ดนี่
สี่
สี่ นี่ครับมาที่นี่จับคู่ตัวไหนครับอาจารย์
โอ้เดี๋ยวเจ้าคนนี้จับเองดอกคุณมีดวงดีเองดอก
บอ
เดี๋ยวแต่ว่าอันมันมันออกวันงวดหน้าวันใจวันจันทร์วันอังคารพุธ
ออกออกวันเสาร์ครับ
บอกวันเสาร์ครับ
ออกวันเสาร์
วันเสาร์
เจ็ดสองแปดสองมาสั่น
อืม
บรรทัดบรรทัดยอดสอน
นี่อ่ะที่เด็ดล่ะ
เจ็ดสองแปดสอง
ท่านบอกถึงว่าได้บอกบวชหรอกนะ
โอ้จะจับจับยังไงเลยเหรอ
เจ็ดสองแปดสองก็ว่าเลขเราเขียนสี่ตัวเนี่ย
อันนี้เพียตัวเราวงไว้เพีย
กับตัวนี้คือ ตัววิ่ง วงกลมน่ะ
ตัว
สองน่ะ
บอกเมื่อกี้เราบอกเขาว่าบอกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดทันที
อืม
นั่นละ
กันหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
ตัวกัน
เจ็ดสองแปดสอง
กัน
แปดสอง
อันนี้อีกที่นี่
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดที่เราบอกไงตอนแรก
นี่ ตัวตัวกันแนบเนี่ยตัวเนี้ย
บัดนี้สามตัวได้ยินแล้วว่าตัวใดวะ
สองเดียวนี่
ดี
ฮะ โมเมนต์โมเมนต์
แม่นบ่
โมเมนต์
เอาสี่เด้ใส่มันก็เหลือเก้าเก้ากับสี่เด้ก็สั่น
อันนี้คือเลขสูตรเพิ่งคำนวณได้นี่
อืม
ไปละเปิดอะไรแล้ว
นี่ คำนวณได้
คำนวณให้เขียนให้ปุ๊บปุ๊บไปเลย
สองสองนี่ยังยังอยู่
บวกยังอยู่
ยังอย่าทิ้งสองแล้ววะ
พี่น้อง
หนึ่งแปด
จับเอาเองได้นี่ สามตัวตัวใดจะว่า
หนึ่งแปด
สามตัวจับตัวนี้ละ
สามตัวเอาเก้าใส่
ฮะ เดี๋ยวเด้อ
เก้าเจ็ดสอง
ฮะ
เก้าเจ็ดสองตัวนึง
สองอย่างนี่
สองตัววิ่ง
สองตัวเดียวเราเขียนได้
เก้าเจ็ดสองตีบ่นี่หรือเนี่ย
แมน
แค่นี้ดีนี่นี่ตัวนี้ครับ
ฮะ
ตัวตัว สองนี่แล้วว่าตัว
เก้าเจ็ดสี่
แลนตัวไปดิ
เออ ก็ได้
แล้วก็เจ็ดหนึ่งสี่
ตัวแลนตัวไปดิมันมา
แมน
เจ็ดหนึ่งสี่
ตัววิ่ง
สองนี่ก็ทิ้ง
เมียนตัวสองอยู่
แห้งแล้วปากกาแห้งแล้ว
เจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งสี่
เออแล้วก็ เก้าสี่เจ็ด
ตัวที่สอง
เก้าสี่เจ็ด
สองมีแล้วเจ็ดสองกับแปดสอง
อ่านี่ละ
เอาเอาซะนี้
เอาซ้ำนี่ละบ่อะไร
เดี๋ยวสี่หลายตัว แต่ว่าถ้า เอฟ ซี อยากจับเอาเองนี่
จับมาได้นั่นละ
ในนี่สี่ตัวนี่ สี่ตัวนี่หนึ่งเก้าเจ็ดสี่นี่เราก็อย่าลืมสอง
วิ่งสอง
เราวงกลมเด้สอง
วิ่งสอง สองจะทิ้ง
อาจารย์แพรงวดวันที่หนึ่ง
ตัวนี้
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
โอ้ที่สองเจ็ดที่สองเลยครับผมว่าแม่
ฮะตัวไหนก็
มักน้ำแม่
มักตัวใดครับ
มักตัวไหน
เก้าที่สองเจ็ดที่สองเลยนะ
เอาเก้าสี่สองเอาให้รถน้ำ
เก้าสี่สองนั่นสิเอาเรามาเก้า
เก้าสี่สองพี่น้องเก้าสี่สอง เก้าสี่ เก้าสี่สอง
เก้าสี่สอง
เจ็ดสี่สองแค่นั้นแล้ว
เอาเอาซ้ำนี่ละ ครับ
เอาเลยครับ
เดี๋ยวเพิ่นไปจับเอาเนาะ
คือ
อืม
ให้ไปจับบาทเนี่ย
สี่สี่ตัว
มันมักตัวนี้อยู่แล้วนะ
ทหารมักตัวใดมักทหารนะทหารมักตัวใดนะ
อะไรครับ
จะมักตัวใด
มักเก้าที่สองนะครับ
กับตัวใดอีก
มักที่สุด
เจ็ดที่สองนี่แหละเพราะว่า
กับเจ็ดสี่สอง
พ่วงกับเลขสองตัววงกลมไหมครับ
โอ้พ่วงกับตัววงกลมเนี่ย
อืม
แม่น
เก้าสี่สองเจ็ดสี่สอง
แม่นครับ
เก้าสี่สองกับเจ็ด
อ๋อ
แต่ว่ามักแน่ๆ
สี่สอง
นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่
ครับ
เก้า
เก้าสี่สอง
สี่สอง
เจ็ดสี่สอง
อืม
เอาพี่น้องจับเอาตามนี้เด้อนี่นี่อยู่ในวงกลมนี่นี่นี่เรียกที่เพิ่นคำนวณได้นี่ นะครับ เอาพี่น้องก็ลองพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับ
เอาเบิ้งแล้วผมไป
ผมสำหรับ อาจารย์แพรนะครับ ในงวดวันที่ หนึ่งนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อย
เลขก็ประมาณนี้นะครับเนาะ
หนึ่งเดือนเจ็ด
หกสิบหกนะคร
น้องเบิ้งัคักๆแคปอีกเทียนึงเนาะ
บก็นะครับพิเคราะห์พิจารณาดีนะครับ ผม
โอ้ล้มล้ม
ผมวัดเป็นกำลังเหตุกำลังสั่งนะครับ
ล้มบ่ได้หรอกพี่น้องเอาแคปก้อนหนานี่ก็แล้วกันเนาะเออเอา
น้องเบิ่งเอาเด้อนะครับ
ครับมีแค่นี้เนาะ อ่าเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับเป็นเพียงแนวทาง
อาจารย์เราเฮ็ดให้แต่ซ้ำนี้ เราเฝ้าเราเฝ้าไปตัดหญ้า
จารณญาณในการรับชมนะครับ อาจารย์เราก็ให้เป็นแนวทางทางเราทางถือก็ว่ากันนะครับ
อุ้ย อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับเฮงๆปังๆ นะครับสุขุสุขคนเด้อนะครับกับแนวทางอาอาจารย์แพรนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันว่าจะ เป็นตัวไหนกันนะครับผมในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ